ปริตุ นะเมตังภวัน ตุ สักเกกัมเมจะรู เป สิสิกา ราตเทจันทริขี
นั่งสมาธิในสมาธินั้นเราตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรของเรา อาจารย์จะอัญเชิญเจ้ากรรมนายเวรแต่ละคนมานะคะ เจ้ากรรมนายเวรทุกท่านจะมาที่นี่ เพราะอาจารย์จะอัญเชิญทุกคนมาต่อรองให้ว่าชาติใดกรรมใดหรือภพไหนชาติใดเราทำกรรมอะไรมา ขอให้มาอโหสิกรรมให้เราด้วยนะคะ
วันนี้ก็
จงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญตักน้ำสักอย่างตัวเรานิสัยได้เคยกระทำด้วยฝากไว้เป็นทุนมาท้าวเวสสุวรรณ
มีเพื่อนๆพี่ๆ หลายๆคนนะครับเข้ามาร่วมพิธีกรรมร่วมกันก็รู้สึกถึงพลังบุญในงานในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้
พระภูมิเจ้าที่พระจันทร์พระอังคารพุธจันทร์พระฤหัสบดี
แล้วก็คนที่ได้ดู คลิปในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับ
พระศุกร์พระ
คือเคยมาแล้วครั้งแรกนะคะ ตอนนั้นก็คือขอเอาไว้แล้วสำเร็จ วันนี้ก็เลยมาจุดเทียนอีกรอบหนึ่งก็เคยดูดวงกับอาจารย์แอนนี่และอาจารย์แอนนี่ทายไว้ทุกอย่างคือ ปังมาก
โต โพธิยาโมเลตากยานานันติวันโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยานุตยมังคะเลอปลาทิตาปาลาเกสีเตปัตวิโปกะเลอภิ เกตาปโพธานังอาคัมปโตปโมทติตุนาคา ตุมังคลาตุป ปานันโนติตันโนกโนโนมัคโนนันโนเยนะบามะ
เอสิสิการตะเทจันทังเข มอ เน อิระเทตะวันเยเกวะทุมมิเข
มาหลังจากจุดเทียนไปก็มีความรู้สึกดี การงานเข้า การเงินเข้า และมีความโชคดี อาจารย์แอนนี่ก็แนะนำงานดี มางานที่นี่ก็รู้สึกดีขึ้น หลังจุดเทียนแล้วก็รู้สึกมีงานมีการเงินที่ดี มีคนเมตตาครับผม
ผม ได้มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกว่ามีความปิติอิ่มเอมใจมากที่ผมได้มาร่วมบุญในครั้งนี้เงินรายได้ทั้งหมดนั้นอาจารย์แอนนี่นั้นได้ไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและช่วยคนยากไร้ ทั้งหมดทั้งมวลทำให้สิ่งที่ทำในพิธีวันนี้แต่ละคนมานั้นเกิดความปิติและได้บุญกันไปและมีหลายๆคนที่ทำครั้งนี้และในครั้งก่อนก่อนนั้นประสบความสำเร็จกันมากมายผมเป็นหนึ่งคนที่มาร่วมงานในพิธีวันนี้แล้วก็มีชะตาชีวิตที่เปลี่ยนแปลงและดีขึ้นอย่างน้อยคือผมมีความรู้สึกว่าเป็นพิธีกรรมที่ ไม่ได้เป็นพุทธพาณิชย์ ยินดีกับผู้ที่ได้มาร่วมกันด้วยนะครับผมขอให้สำเร็จกันทุกคน
สวัสดีค่ะอาจารย์แอนนี่นะคะ วันนี้มาจุดเทียนให้ทุกคนแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนที่จุดให้แล้วอ่ะคนไหนที่มีวิบากกรรมหนักก็จะเป็นเบาลงเลยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อาจารย์เวลาต่อจุดเสร็จแล้วว่าทำพิธีการนั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ อาจารย์ก็จะเรียกดวงวิญญาณหรือเจ้ากรรมนายเวรทุกคนมาในเทียนนะคะ พอมาเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะต่อรองกรรมให้ บางคนก็มีวิบากกรรมเกี่ยวกับทำแท้ง บางคนก็มีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรัก บางคนก็มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ อาจารย์ก็ต่อรองให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบที่แล้วว่ามีคนมาจุดนะคะ บางคนก็อาจจะลุกมากนะคะ แต่ครั้งที่สองต่อไปอ่ะเทียนจะนิ่งขึ้น เพราะว่ากรรมเขาอ่ะเบาๆลงเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนมาแล้วรู้สึกว่าจิตใจท่านสงบมากเลยนะคะ บางคนบอกว่ากลับมาแล้วสำเร็จเลยนะคะ ถ้าเป็นรอบต่อไปก็จะมีจุดอีกก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะคะ ทุกเดือนเลยนะคะ อาจารย์สัญญาว่าจะดูแลทุกดวงทุกท่าน จะนำพาทุกคนไปในทางที่สว่าง แล้วก็จะส่งทุกคนไปทางที่สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ